สวัสดีค่ะวันนี้ทางช่องของเราก็มีเรื่องเล่ามาฝากกันค่ะ สามีรีบแต่ลืมกระเป๋าสตางค์พอกลับบ้านเจอภรรยาตัวเองเลยขอเลิกทันที สื่อต่างประเทศรายงานว่าได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งเขามีชื่อว่าอาคัง เขาเติบโตอยู่ในชนบทที่มีแม่ของเขาเป็นคนเลี้ยงเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เขาอยู่กับแม่แค่สองคน และมีความสนิทสนมกับแม่เป็นอย่างมาก เมื่อถึงเวลาก่อนที่เขาจะแต่งงานเขาได้มีข้อแม้กับภรรยาของตนเองว่า ภรรยาของเขานั้นจะต้องรักและดีกับแม่ของเขาให้มากเป็นพิเศษและที่สำคัญ คือต้องคอยเลี้ยงดูในยามที่แม่ของเขานั้นแก่ชราลงไปด้วย ในช่วงชีวิตนั้นเขามีผู้หญิงหลายคนเข้ามาแต่เขากลับไม่เห็นด้วยกับพ่อแม่ของฝ่ายหญิงส่วนใหญ่มักจะคิดว่าคนสูงอายุไม่ควรอยู่ในบ้านหลังเดียวกับพวกเขา อยู่มาวันหนึ่งอาคัง ก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งผู้หญิงคนนี้ยอมรับในข้อตกลงทุกเงื่อนไขของเขา โดยไม่สนใจเลยว่าแม่ของเขาจะเป็นชาวไร่ชาวสวน หรือจะเป็นคนที่จน เธอบอกว่าเธอพร้อมจะอยู่ดูแลไปด้วยกันด้วยความกตัญญูและเขายังพูดอีกว่ากว่าแม่ของคุณจะเลี้ยงจนเติบใหญ่ทุกวันนี้มันไม่ใช่เรื่องง่าย อาคังเขาได้ยินก็ยิ้มและก็ไม่ได้พูดอะไรออกไป คำพูดเหล่านี้เป็นตัวตัดสินใจทำให้เขาคิดว่าผู้หญิงคนนี้แหละ สมควรที่จะเป็นภรรยาของตนเองที่เหมาะสมที่สุดแล้ว ดังนั้นเขาจึงได้ลองคบหาดูใจกันแต่ผ่านไปไม่นานแล้วสุดท้าย เขาก็ได้ตกลงปลงใจกันแต่งงานกันในที่สุด ระหว่างธุรกิจของเขากำลังไปด้วยดีพวกเขาทั้งสองคนจัดงานแต่งที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เขาพอมีเงินเก็บอยู่บ้างจึงไม่เป็นภาระค่าใช้จ่ายให้พ่อกับแม่ของแต่ละฝ่าย ในงานก็มีแขกเข้ามาร่วมยินดีมากมายทั้งพี่น้องเพื่อนสนิทลูกค้า และเขาได้สัญญาต่อหน้ากับทุกคนว่า จะเป็นผู้ชายที่ดูแลภรรยาคนนี้ให้ดีที่สุด จะทำให้เขามีความสุขมากที่สุด จะไม่ยอมให้ภรรยาของเขาต้องลำบาก และเขาจะยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนคนนี้ ใครจะไปรู้ว่าในช่วงที่เขาพูดอยู่นั้นคำพูดเหล่านั้นอาจทำให้แม่ของเขารู้สึกโดนแย่งความรักออกไป แต่แม่ของเขานั้นก็ไม่ได้แสดงสีหน้าออกไปแต่อย่างใดเลย หลังจากที่งานแต่งของเขาผ่านไปได้ด้วยดีพอตกดึกในช่วงก่อนที่เขากำลังจะเข้าห้องนอน อยู่ๆภรรยาของเขาก็เริ่มรู้สึกตัวร้อน มีไข้ขึ้นสูงหนักมาก อาคัง เขาคงจะคิดว่าอากาศหนาว หิมะตกทำให้เธอนั้นไม่สบาย แต่ในงานแต่งของเธอกลับใส่เสื้อผ้าบางๆ เธอเป็นผู้หญิงที่อดทนจริงๆ เขาจึงรีบออกจากบ้านไปซื้อยามาให้ภรรยาของเขา เพราะว่าที่บ้านไม่มียาสำรองเลย เมื่อเขาเดินออกจากบ้านไปได้ไม่นาน เขาก็นึกเอะใจว่า เขาลืมพกกระเป๋าสตางค์มาด้วย เลยต้องรีบวิ่งกลับบ้าน เพื่อจะไปเอาเงินมาซื้อยาให้ภรรยาของเขา แต่พอเข้าไปที่หน้าประตูบ้านของเขา เขาได้ยินเสียงตะโกนออกมาจากในบ้าน เขาก็เอาหูแนบฟัง นั่นคือเสียงของภรรยาของเขาที่กำลังตะโกนต่อว่าแม่ของเขาอยู่ แกจะลงโลงอยู่แล้ว ทำไมฉันจะต้องมาอยู่กับคนแก่อย่างแก ทำไมไม่กลับไปอยู่บ้านนอกไปเลย ไม่ต้องมาอยู่ทำให้เราสองคนไม่สบายใจ เมื่อลูกชายของเขาได้ยิน เขาก็รีบเปิดประตูออกไปโดยเร็ว แม่ของเขายืนก้มหน้าไม่พูดไม่จาอะไรเลย น้ำตาตกใน ส่วนภรรยาของเขาก็ยืนชี้หน้าด่าแม่เขา เขาไม่คิดเลยว่าภรรยาของเขาที่เพิ่งจะแต่งงานกันไปไม่นานนี้ทำไมช่างแตกต่างกันเหลือเกิน ในตอนเช้า เขายังดูเป็นคนที่อ่อนหวานเรียบร้อย พูดจาไพเราะ แต่ทำไมตอนนี้ ถึงเป็นสิ่งที่อยู่ตรงกันข้ามกัน ทั้งๆที่เขาคิดว่าภรรยาคนนี้คือคนที่ดีที่สุด พร้อมจะอยู่ด้วยกัน ดูแลกันและกัน รวมทั้งแม่ของเขาด้วย อาคังคิดแล้วคิดอีก สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจที่จะเลือกแม่ของเขา ตัดสินใจที่จะขอหย่ากับภรรยาของเขาในค่ำคืนนั้นโดยทันที ภรรยาของเขาร้องไห้หนักมาก และพูดขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำลงไป แต่สำหรับอาคังแล้ว เขาหมดความรู้สึก เพราะเขาเห็นการกระทำและคำพูดของผู้หญิงคนนี้ ที่ทำต่อแม่ของเขาทั้งหมดแล้ว เขาไม่คิดว่าผู้หญิงคนนี้จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองได้ สุดท้ายเขาร้องไห้ขอโทษที่พาผู้หญิงคนนี้เข้ามาในชีวิตทำให้แม่ของเขาต้องน้ำตาตกใน คุณผู้ชมคิดว่าสิ่งที่เขาทำในตอนนี้ถูกต้องหรือไม่ หรือว่าเขาควรจะให้อภัยภรรยาของเขา และใช้ชีวิตอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ